สวัสดีครับวันนี้พบกับช่องบิ๊กซีมีตังชาแนลนะครับ วันนี้ลมไม่มีนะครับ แล้วก็ตอนเย็นด้วยนะครับ เราจะมาตำส้มตำกินนะครับ วันนี้เราจะตำตีนไก่นะครับ หรือว่าเล็บมือนางนะครับ นี่ครับทุกคน ทีเด็ดครับ ทีเด็ดเปื่อยครับ หมูยอครับ เห็นไหมครับ และพริกครับ แล้วก็กระเทียม มีปูนาด้วยนะครับ โอ้โห ตำพริกให้ละเอียดนะครับทุกคน เดี๋ยวเราค่อยจะใส่ตีนไก่นะครับ
ไปบอกให้พ่อเอา
เราจะมาปรุงกันก่อนนะคะทุกคน ใส่ปลาร้านะครับ แล้วก็น้ำปลา เนี่ยนะครับทุกคนมะนาว นี่นะครับทุกคนมะเขือเทศ ใส่ ผักชี ชีผักชีอะไรลงไป มาใส่หมูยอนะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะมาใส่หมูยอกัน โอ้น่ากินจังเลย ทีนี้นะครับ ถึงของเด็ดแล้วนะครับตีนไก่นะครับหรือเล็บมือนางนะครับ ล้นครับทุกคน โคตรเยอะครับทุกคน คนยัง
โอเค
เราจะมาชิมกันนะครับว่าอร่อยไหม อร่อยครับ เสร็จแล้วนะครับทุกคนน่ากินไหมครับ เดี๋ยวเราจะชิมนะครับ หมูยอ ตีนไก่ ลองดูครับ อร่อยครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ น่ากินนะครับทุกคน